ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ณ วันนี้เกิดภาวะวิกฤตทางการเงิน ขึ้นในประเทศมหาอำนาจคืออเมริกา มีการลดเพดานดอกเบี้ยลงมา ทำให้เกิดภาวะตลาดหุ้นปั่นป่วนไปทั่วโลก การปั่นหุ้น เพื่อให้มีราคาสูง ก็เป็นการปั่นป่วนพออยู่แล้ว ตอนนี้ประเทศใหญ่ๆในโลกเช่นอเมริกาไปไม่ไหว ดังนั้นจะมีการลดเพดานดอกเบี้ย จึงเกิดภาวะวิกฤตทางการเงินขึ้น อย่างใหญ่ในโลก เรียกตามศัพท์ที่เขาเรียกกันเป็นศัพท์บัญญัติว่า Hamburger Crisis ถ้าจะแปลเป็นบ้านเราก็คือว่า แฮมเบอร์เกอร์บูด สภาวะการเช่นนี้เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยและเอเชียมาแล้ว เรียกว่าต้มยำกุ้ง disease ก็คือต้มยำกุ้งเป็นพิษ ณ วันนี้จึงเป็นการยืนยันว่า ทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บวกกับเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพระบรมราโชบายที่ถูกต้องที่สุดในโลก ดังนั้นการที่พวกเราทั้งหลาย จะดำรงอยู่ได้จะไปรอดต้องกลับมาทำทฤษฎีใหม่อย่างจริงจัง ด้วยการเริ่มประหยัด ในการใช้สอย การเริ่มลงทุนสำหรับผู้ที่มีปัญญามีความสามารถ มีความเฉลียวฉลาดเพื่อเป็นการเกื้อกูลต่อประเทศชาติ รัฐบาลต้องส่งเสริม ธุรกิจ ซึ่ง ได้รับผลกระทบแต่จะเป็นไปได้ดีชั่วคราว ให้เขาดำรงอยู่ได้เพื่อคนจะได้ไม่ตกงาน ในด้านส่วนตัวนั้นเรามาเริ่มปลูกพืชผักสวนครัวกันได้หรือยัง ได้เคยกล่าวชวนท่านทั้งหลายเป็นกรอนอย่างยาวเลยว่าเชิญมาปลูกฟักแฟงแตงน้ำเต้า อีกะเพราโหระพาหน้าหลังบ้าน พืชสวนครัวปลูกไว้ได้รับประทานข้าวในจานปลอดสารพิษชีวิตดีณวันนี้ อะไรปลูกได้เราต้องปลูกกันแล้วโดยเฉพาะยิ่งพืชสวนครัว ที่เราจะพึงทำเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดขึ้น เป็นการลดรายจ่าย และเหลือจากนั้นก็คือกินแจกจ่ายขาย สุดท้ายเราถึงจะซื้อ ดังนั้นถ้าวันนี้ คนไทยไม่หันมาทำทฤษฎีใหม่ ในระบบเศรษฐกิจพอเพียงเราจะไม่เหลืออะไร ส่วนภาครัฐนั้นต้องทำอย่างจริงจัง ในระดับอำเภออำเภอละหนึ่งโครงการ เนื้อที่เท่ากับพระบรมราโชบายหรือสองเท่า เกษตรจังหวัดจะต้องมีพื้นที่สามเท่าโดยพระบรมราโชบาย ถ้า ทางราชการไม่ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้แล้ว การบริหารงานราชการไปไม่รอดจึงขอฝาก คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ในรัฐบาลใหม่ ให้ดำเนินการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในการ ทำทฤษฎีใหม่ให้ชัดเจนในภาครัฐและส่งเสริมภาคประชาชน คนไทยจะดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะพระบรมราโชบายที่ประเสริฐ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ประเทศไทยเรามีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หากจะถามว่าการเป็น ผู้นำที่ดี การเป็นรัฐมนตรีที่มีความสามารถนั้น จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ ว่าขมาชาครยุทธานัง สังวิภาโคทยิคนา นายกสะคุณาเอเต อิชิตภาสตังคุณา นี่เป็นเรื่องที่จะต้องท่องจำกัน ว่าการเป็นผู้นำที่ดีรัฐมนตรีที่มีความสามารถนั้น ต้องมีคุณสมบัติสี่ห้าประการคือหนึ่งขมะหรือขมา มีความอดทนต่ออารมณ์ คือไม่หลงคำชมไม่โศกตรมเพราะคำตำหนิ ได้แก่คือรู้จักอดกลั้นต่อความโกรธ รู้จักขอโทษในยามผิดพลาด นี่เป็นคุณสมบัติประการแรก ประการที่สองชาคริยะแปลว่ารู้เท่าทันคือมีสติตื่นอยู่ รู้เท่าทันคือทันคน ทันวิชาการทันสถานการณ์ ได้แก่การทันต่อการแก้ไขปัญหา ทันต่อการพัฒนาสังคมประเทศชาติ ให้เทียมทันต่างประเทศซึ่งเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ประการที่สามอุทานะมีความขยัน คือมีจิตใจที่กระตือรือร้นมีความขยัน ไม่ท้อต่อปัญหา ไม่ท้อต่อการลงพื้นที่ ไม่ท้อต่อการเดินทางไปผูกมิตรไมตรีกับชาวต่างชาติ นี่เรียกว่าต้องมีอุทานะคือความขยันสังวิภาคะคือข้อที่สี่ มีการจัดการอย่างเชี่ยวชาญ คือแบ่งงานแบ่งงบประมาณ การแบ่งงานแบ่งงบประมาณมีความสำคัญ ต้องเชี่ยวชาญ ได้แก่การตั้งคนให้ดำรงตำแหน่ง แบ่งงานให้ตรงกับความสามารถ ฉลาดในการจัดสรรงบประมาณ ติดตามการใช้จ่ายให้คุ้มค่า อย่าให้มีการทุจริต การตั้งคนให้ดำรงตำแหน่ง แบ่งงานให้เป็นไปตามความสามารถ ฉลาดในการจัดสรรงบประมาณติดตาม การใช้จ่ายให้คุ้มค่าและอย่าให้มีการทุจริตนั้นเป็นเรื่องของสังวิภาคะ ข้อที่ห้าทยามีใจปรารถนาดี และมีมิตรไมตรีต่อคนทั่วไป ห้าประการนี้คือคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีซึ่งอยู่ในภาวะผู้นำ และจะต้องมีความแรง กว่าคนอื่น ได้แก่ระดับฐานะ ของคุณธรรมห้าประการ จะต้องมากกว่าผู้นำองค์กรในระดับล่าง ดังนั้น ในพุทธภาษิตนี้จึงมีประโยชน์สรุปให้ท่องจำง่ายๆว่า คุณสมบัติของผู้นำที่ดี รัฐมนตรีที่มีความสามารถนั้นคือ อดทน รู้เท่าทันมีความขยันจัดสรรอย่างฉลาดมีใจปรารถนาดี เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ผู้คนสรรเสริญบูชา ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เรามีวุฒิสภา ผู้ที่ทำหน้าที่ประธาน เราก็เรียกว่าพระท่านประธานที่เคารพ คราวนี้ประธานที่น่าเคารพนั้น จะต้องทำอย่างไรบ้าง ท่านผู้ชมทั้งหลาย อย่าไปมองเห็นเฉพาะประธาน ในที่ประชุมสภาเท่านั้น จงเห็นว่าการเป็นประธานในการประชุมต่างๆนั้น จะได้รับความเคารพนั้นจะต้องทำอย่างไร ก่อนประชุมก็ เดินทักทายกันซะก่อน ถ้าประธานเดินทักทายก่อนเปิดประชุม นี่เป็นข้อสำคัญ เราจะต้องรู้ว่าการที่เราไปทักทายนั้นเป็นการทำไมตรีจิตมิตรสัมพันธ์ เพราะเหตุว่า บุคคลที่จะกล่าวต่อเราในที่ประชุมนั้น แตกแตกต่างจากเราด้วยวุฒิสามประการคือ หนึ่ง คุณวุฒิอาจจะมีความรู้มากกว่าเรา สอง วัยวุฒิ อาจจะมีอายุมากกว่าเรา สาม ชาติวุฒิชาติตระกูลสูงกว่าเรา หรือความสำเร็จ ในธุรกิจการงานมากกว่าเรา หรือผ่านงาน มามากกว่าเรารวมทั้งเคยดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญมามากกว่าเรา การที่ผู้เป็นประธาน ได้ไปทักทายไหว้กราบ ก่อนเข้าที่ประชุมนั้น จะทำให้เกิดความผูกพันสัมพันธ์เป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นไมตรีจิตมิตรสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นก่อนประชุมเดินไหว้ทายทัก เลิกประชุมแล้วรู้จักเดินขอโทษนี่ข้อสำคัญ เลิกประชุมแล้วบางเรื่องบางราวเราใช้อำนาจหน้าที่ประธาน ในการ ยับยั้ง ในการห้ามปรามหรือมีการโต้เถียง เลิกประชุมแล้วต้องรู้จักเดินขอโทษ คุณสมบัติอื่นๆที่ประธานจะพึงมีนั้นคืออะไร มีความรู้ดี เตรียมการมาเป็นอย่างดี สุขภาพดี มีบุคลิกดี มีศีลธรรม ไม่ลำเอียง เที่ยงธรรม แม่นยำในกฎ ลดความตึงเครียด ไม่หยามเหยียดผู้อภิปราย จำชื่อจำหน้าได้ทั้งหมด ขยันจดประเด็น เป็นผู้มีขันติธรรม หากแม้ว่าผู้ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม รวมทั้งประธานสภา ประธานวุฒิสมาชิก ประกอบด้วยการปฏิบัติอย่างนี้ และมีคุณสมบัติอย่างนี้ ก็ควรแล้วที่เขาจะเรียกว่าพระท่านประธานที่เคารพ ด้วยความจริงใจและด้วยความบริสุทธิ์ใจ แม้ว่าท่านผู้นั้นจะมีวุฒิมากกว่าเรา เขาก็ใช้ความนับถือในฐานะที่เรา มีหลักการปฏิบัติและมีคุณสมบัติในฐานะพระท่านประธานที่เคารพ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราได้เปิดสภา เมื่อเปิดสภาแล้วก็มีสมาชิกของสภา แล้วก็มีสองสภา ก็เลยนึกถึงสภาพระอรหันต์อันเป็นสภาเริ่มแรกของโลก เมื่อมาครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำกลางเดือนสาม พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้เดินทางมาเฝ้าพระองค์โดยมิได้นัดหมาย ที่พระเวฬุวัน จึงเป็นจุดกำเนิดสภาพระอรหันต์ครั้งแรก สภาพระอรหันต์ครั้งที่สอง เกิดขึ้นเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วได้สามเดือน พระมหากัสสปะเถระได้ประชุมพระสงฆ์อรหันต์ได้ทำการสังคายนาพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้เป็นสภาที่สอง ของพระพุทธศาสนา ในการที่พระอรหันต์ท่านได้เกิดสภาคือนั้น พระอรหันต์ท่าน มีการประชุมอย่างไร และท่านทำงานอย่างไรจะเป็นประโยชน์ ต่อบุคคลที่ เข้าร่วมประชุมและเป็นสภาเล็กสภาใหญ่ พระอรหันต์ท่านมีวิธีการอย่างนี้คือ พระอรหันต์ขยันประชุม พระอรหันต์ทุ่มเทกับงาน พระอรหันต์ไม่หลงสังขารและไม่สะสมบริขาร พระอรหันต์สอบทานจิต พระอรหันต์ไม่ปากร้าย พระอรหันต์ไม่ทำลายมิตร พระอรหันต์มั่นในพุทธกิจและพุทธภาษิต พระอรหันต์ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อชาวโลก เมื่อเราทราบคุณสมบัติของพระอรหันต์ผู้เป็นอมตะบุคคลแล้ว เราลองมาดูสภาเล็กสภาใหญ่ ว่าเราจะเทียบกับพระอรหันต์ได้อย่างไรเรานั้นได้เปรียบพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านประชุมกันในป่า สมาชิกสภาประชุมกันในห้องแอร์นี่เราได้เปรียบพระอรหันต์ ดังนั้น การที่เราเป็นสมาชิกในสภาใดๆ ตั้งแต่ระดับ ล่างถึงระดับสูง ก็จงขอให้มีความตระหนักใน การทำงานของพระอรหันต์ และขอท่านทั้งหลายว่า อย่าขี้เกียจประชุม ใช้เงินภาษีให้คุ้มค่า ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ หากแม้ว่าท่านทั้งหลายตระหนักในข้อนี้แล้ว ท่านจะได้ชื่อว่าเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติของที่ประชุมนั้นๆยิ่งที่ประชุมนั้นๆใหญ่มากท่านก็เป็นผู้ทรงเกียรติมาก เหมาะกับคำที่เขาจะเรียกด้วยความยอมรับนับถือว่าท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงสภาพระอรหันต์ ที่พระอรหันต์ท่านทำงานเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก เป็นการสะท้อนให้กลับมาดูสภาเล็กสภาใหญ่ อันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน สภาพระอรหันต์คือพระอรหันต์ขยันประชุม ทำไมพระอรหันต์ขยันประชุม เพราะการประชุมมีประโยชน์คือได้มีโอกาสพบกัน สร้างสรรค์แนวคิด รับทฤษฎี รับวิธีปรับแผนงานประสานสามัคคีธรรม การประชุมใดๆก็แล้วแต่ท่านได้มีโอกาสพบกัน การที่เราเป็นสมาชิก ในสภาใดๆเรามีโอกาสมาพบกัน สร้างสรรค์แนวคิดในการประชุมนั้นเอาแนวคิดมารวมกัน เมื่อแนวคิดมารวมกันแล้วตกลงกันได้แล้วก็รับทฤษฎี ก็คือแผนงาน จากนั้นแล้วก็ไปปรับวิธี ในแผนงาน เพราะแผนงานทั้งหลายนั้นต้องปรับปรุงกันเรื่อยๆ ต้องปรับเปลี่ยนกันเรื่อยๆยิ่งเราไม่ใช่พระอรหันต์ เราไม่มีสามารถคาดการล่วงหน้าเป็นอมตะได้การประชุมนั้นเป็นการ รับวิธีปรับแผนงาน ประสานสามัคคีธรรม คือนำเอาความรู้ความคิดมาประสานกันเป็นสามัคคีธรรม หากแม้ว่าใจมีสามัคคีธรรม แผนงานออกมาแล้วเราก็สามัคคีธรรมทอสละอำธรรม คือสามัคคีไปร่วมกันทำอย่างนี้การประชุมจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ดังนั้นการที่ท่านทั้งหลาย ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาใดๆก็แล้วแต่ รวมถึงสภาระดับชาติ จงให้ความสำคัญต่อการประชุมและรู้ว่าการประชุมมีประโยชน์ดังที่พระอรหันตประชุม และขอให้ท่านทั้งหลายจงรู้ว่าการประชุมเป็นการแก้ปัญหาของชาติ การประชุมเป็นการพัฒนาชาติ ไม่ใช่เป็นวันที่จะฟาดฟัน ไม่ใช่เป็นวันที่จะฟันฟาด หรือไม่ใช่เป็นวันที่จะพิฆาตสมาชิกต่างพวกต่างพรรค หากแม้ว่าเรามีใจ แห่งพระอรหันต์ในการประชุมแล้ว ก็รับรองว่าการที่ท่านเป็นสมาชิกหน่วยหนึ่งในสภานั้นๆ จากระดับล่างถึงระดับสูง ท่านจะสำเร็จประโยชน์เพราะท่านใช้ คุณธรรมของพระอรหันต์ไปปฏิบัติ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงสภาพระอรหันต์ไว้หลายรูปแบบ คือตอนแรกพระอรหันต์ขยันประชุม พระอรหันต์ทุ่มเทให้กับงาน ในการที่พระอรหันต์ท่านประชุมแล้ว ท่านทุ่มเทให้แก่งาน พระอรหันต์ทุ่มเทให้แก่งานคืออย่างไร คือทำงานด้วยใจอาสา เมตตาต่อสัตว์โลก ดับความโศกในกิเลสวัฏ ดับความยึดมั่นในอัตตา ไม่แสวงหาความดีความชอบ นี่คือพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านทำงานด้วยใจอาสา ท่านอาสามาทำ ท่านเมตตาต่อสัตว์โลก ผู้ทุกข์ผู้ยาก ท่านดับโศกในกิเลสวัฏ คือเผยแพร่คำสอน ให้ละโลภโกรธหลง หรือราคะโลภะโทสะโมหะ อาจจะทำให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดตกมาในที่ต่ำ เรียกว่า ดับโศกในกิเลสวัฏ ตัดความยึดมั่นในอัตตา มนุษย์สัตว์ทั้งหลาย มีความยึดมั่นในอัตตา และก็ยึดเอาทุกอย่างเป็นของตัวหมด ข้อนี้เป็นภัยเป็นอันตราย พระอรหันต์ท่านทำหน้าที่ตัดความยึดมั่นในอัตตา ไม่แสวงหาความดีความชอบ การทำงานของพระอรหันต์นั้นท่านสิ้นกิเลส ไม่ประสงค์ความดีความชอบการตอบแทนใดๆ นี่คือหลักการสำคัญที่เราควรจะเชิญ เอามาใส่ในใจ ดังนั้น สมาชิกสภาทั้งหลายตั้งแต่ระดับล่าง จนถึงระดับชาติ ก็จงตั้งใจทุ่มเทกับงาน ด้วยการทุ่มเทกับงานด้านนิติบัญญัติ กำจัดความยากจนและความเสื่อม กำจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ทำงานให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจ ไม่จ้องหาผลกำไรจากยศตำแหน่ง ทุ่มเทกับงานด้านนิติบัญญัติ เรามาทำงานด้านนิติบัญญัติ นะทั้งด้านป้องกันสร้างสรรค์พัฒนาต้องทุ่มเท กำจัดความยากจนและความเสื่อมเอาความรู้และประสบการณ์ มารวมกัน ทั้งในด้านนิติบัญญัติ และในการประชุมกรรมาธิการหรือกรรมาธิการ กำจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมกระจายความเจริญให้มันทั่ว อย่าให้มันมีรากหญ้าจนกลายเป็นรากเน่า นี่เรียกว่ากำจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ทำงานให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจผู้เฒ่าผู้แก่เด็กหนุ่มสาว เขาเดินทางไปเลือกตั้งเขาเสียเงินเสียทอง เมื่อได้รับตำแหน่งแล้วอย่าขี้เกียจ ทำงานให้สมกับตำแหน่งทุกระดับ ให้สมกับความไว้วางใจ ไม่จ้องหา กำไรจากยศตำแหน่งอย่าเข้าไปทำงานเพื่อผลกำไรจากยศจากตำแหน่ง เงินเดือนที่เขามอบให้เป็นภาษีอากรของราษฎร ก็เพียงพอ อะไรที่ใช้จ่ายโดยไม่ต้องเสียเงิน ตั๋วเครื่องบินก็ฟรี เราก็ทำงาน และถ้ามีเหลือจากกำไรส่วนตัวด้านธุรกิจเอามาเจือจานสังคมในภูมิภาคของตนเองอย่างนี้ถือว่า นำคุณธรรมของพระอรหันต์มาทำงาน และจะได้รับการกราบกรานจากบุคคลทั่วไปตายแล้วชื่อยังเป็นอมตะ ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคราวที่แล้วได้พูดถึงสภาพระอรหันต์ว่า สภาพระอรหันต์ไม่ทุ่มเททุ่มเทกับงาน ในตอนนี้คือสภาพระอรหันต์ไม่หลงสังขารไม่สะสมบริขาร เพราะอะไร เพราะพระอรหันต์รู้ว่ากายสังขารเป็นของไม่เที่ยงไม่ทน รู้ว่าบริขารไม่เป็นของของตนนี่เป็นความรู้ที่ชัดเจน ประการแรกการที่เราเกิดมาเป็นคน เมื่อทำงานแล้วต้องรู้ว่าที่เราต้องรีบทำงาน อาสางานนี้เพราะร่างกายสังขารไม่เที่ยง และไม่ทน ด้วยเหตุว่ามีกรรมมาเกณฑ์มีนายเวรตามมาทวงคืนในหลายรูปแบบ ประการที่สอง นะรู้ว่าบริขารไม่ใช่ของของตน ต้องรู้ว่าบริขารไม่ใช่ของของตน เมื่อรู้อย่างนี้แล้วคือไม่ติดรสอาหาร ไม่ติดบ้านที่อยู่อาศัย ไม่ติดบ้านที่อยู่อาศัยใช้ผ้าที่เขาทิ้งแล้ว ไม่ยินดีในแก้วแหวนเงินทอง ไม่ติดรสอาหารนะมัตตัญญุตาจะภัตตสมิง พระอรหันต์ท่านฉันพอประมาณ ประมาณแก่ความสามารถประมาณแก่ผู้ให้ ไม่ติดบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ตามโคนไม้ชายป่า ท่านไม่ยึดติด ใช้ผ้าที่เขาทิ้งแล้วเรียกว่าผ้าบังสุกุล ไม่ยินดีในแก้วแหวนเงินทอง พระอรหันต์ท่านจึงทำงานได้ อย่างปลอดโปร่ง ปลอดภัย เราท่านทั้งหลายซึ่งทำงานก็เหมือนกัน